หวานอีหลีเลยคู่เนี่ย อิสาอิสา
สิมาอิจฉาอีหยังเว้าคือเจ้าบ่เคยว่านี่เนาะเอ้ยฝน
กับบ่หวานน่ะตัว ช่วงเนี่ย บักหัวล้านน่ะจ้าเป็นอีหยังหงุดหงิดตะเอื้อย
อีหลีติเมื่อเช้า เห็นอารมณ์ดีอยู่เลย
แม่น ยังมาหยอกมุกอยู่เลยแถมยังซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้พร้อม
สงสัยก็สิหงุดหงิดเอื้อยผู้เดียวนั่นล่ะ
เอาจังซี่ บัดยามอ้ายหยิ่นเลาหงุดหงิดบัดยามอ้ายหยิ่นเลาอารมณ์บ่ดี ให้เอื้อฝนน่ะฟ้าวอมเลย ให้เอื้อฝนน่ะฟ้าวอมเลย
ฮะ อมอีหยังน่ะมุก
อมน้ำนั่นเด้ อมไว้ในปากแล้วก็ทำท่ายำยำยำเนี่ย แล้วก็ห้ามกลืนเด้จนกว่าอ้ายหยิ่นเลาสิอารมณ์ดี
มันสิได้ผลติ
ก็ลองมึงติล่ะ